สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ หายกันไปเกือบอาทิตย์กว่าๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าแอดมินไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มแรกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวัคซีนแบบไข้ค่ะซิโนแวคนั่นเอง ฉีดก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบหนักหนาสากันเลยทีเดียวสำหรับประเทศเรานะคะ ที่มียอดผู้ติดเชื้อวันละ 20,000 กว่าคนค่ะ เลยตัดสินใจโอเคลงทะเบียนแล้วก็ฉีดเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดมีวัคซีนทางเลือกหรือยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อย่างไรแล้วใครที่ อยากจะไปฉีดก็อย่าลืมลงทะเบียนค่ะ แล้วก็ไปฉีดได้ในพื้นที่ของที่เราอยู่อาศัยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับสินเชื่อตัวใหม่ค่ะ เป็นสินเชื่อของธนาคารไทยเครดิตค่ะ บางคนนะคะยังไม่รู้จักธนาคารไทยเครดิตค่ะ ธนาคารไทยเครดิตเนี่ยเป็นธนาคารที่ได้รับนะคะ เป็น สมาชิกของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เป็นเหมือนธนาคารทั่วๆไปเลย แล้วก็เชื่อถือได้นะคะ และที่สำคัญมีกฎหมายรับรองนะคะ แล้วก็มีสาขาทั่วประเทศเลย จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ไทยเครดิตเนี่ยต้องบอกประวัติแรกเริ่มเดิมทีของเขาก่อน คือเขาจะเป็นธนาคารที่รับเคลียร์หนี้นะคะ คือรวมบัตรทุกบัตรของบัตรเครดิตหรือว่าหนี้ต่างๆเนี่ยมารวมเป็นก้อนเดียวนะคะ แล้วก็ผ่อนกับเขา เขาจะไปใช้หนี้ให้เราหมดเลย และที่เหลือ เราก็มาผ่อนกับเขาทีเดียวค่ะ แต่ความพิเศษของธนาคารไทยเครดิตนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารอบนี้เขาให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังได้รับความเดือดร้อนค่ะ แล้วขายของอยู่ที่ตลาดหรือว่ามีธุรกิจมาแล้ว 1 ปี ไม่จำเป็นจะต้องมีคนค้ำและไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรให้ยุ่งยากค่ะ วงเงิน 200,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปแต่ละสาขาของธนาคารไทยเครดิตของแต่ละจังหวัดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้บางจังหวัดก็จะมีธนาคารไทยเครดิตเนี่ยเป็นสาขาย่อยอีกหลายๆสาขาเลยในจังหวัดเดียวนะ เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ search เข้าไปใน Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าธนาคารไทยเครดิตค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาให้หน้าแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นี่เลยค่ะ ตอนนี้จะเป็นทางเว็บไซต์ของธนาคารไทยเครดิตนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดใน Google ให้เห็นอยู่แล้วค่ะว่าสินเชื่อไม่ใช้หลักประกันนะคะ แล้วก็สินเชื่อต่างๆมากมายของธนาคารไทยเครดิตเลยค่ะ คลิกเข้าไปเลย นี่จะเป็นหน้าแรกของธนาคารไทยเครดิตนะคะ เป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย นี่จะมีบริการของธนาคารค่ะ รวมไปถึงข่าวสารนะคะ เข้าไปที่สินเชื่อเงินกู้ค่ะ สินเชื่อกู้เงินนะคะ ก็จะเจออันแรกเลยค่ะ ที่บอกว่าสินเชื่อไม่ใช้หลักประกันนะคะ ต่อมาจะเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจ SME ค่ะ แล้วก็เรียงลงมาอันไหนที่น่าสนใจเพื่อนๆลองเข้าไปอ่านดูนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะมานำเสนอก็คือสินเชื่อไม่ใช้หลักประกันและสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ 2 ตัวนี้เท่านั้น สินเชื่อสำหรับไม่ใช้หลักประกันนะคะเป็นสินเชื่อหมุนเวียนค่ะสำหรับผู้ค้ารายย่อยนะคะก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะคะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรต้องบอกก่อนว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเจ้าของกิจการที่สมมุติว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะต้องมีพื้นที่มีตลาดขายของแล้วก็ขายมาแล้ว1ปีนะคะจะต้องเตรียมเลยรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายร้านแผงลอยของเราที่อยู่ในตลาดนะคะชื่อตลาดหรือว่าถ้ามีสัญญาเช่าตลาดได้ยิ่งดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญใกล้กับธนาคารไทยเครดิตต้องไม่เกินกันนะคะเช่นยกตัวอย่างที่เชียงรายก็จะมีสาขาวัดร่องขุ่น ก็จะมีตลาดอยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะแบบนี้จะกู้ได้ง่ายมากเลยนะคะ ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมค่ะ ต้องอายุ 21 ปีขึ้นไปนะคะและก็ไม่เกิน 60 ปีค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะไม่ต้องมีหลักประกันและก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันค่ะรายละเอียดจะอยู่ในนี้นะ กู้ได้1คนต่อ 200,000 บาทค่ะแล้วก็เป็นแบบไม่ใช่ flat rate ด้วยนะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะผ่อนสบายๆเลยไม่ต้องซีเรียสนะคะที่สำคัญไว้ใจได้ด้วยอันนี้คือรายละเอียดให้อ่านหรือจะสมัครผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดเรากรอกอะไรเรียบร้อยแล้วจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับมาให้เราไปที่สาขาอีกทีนึงค่ะ แบบนี้ง่ายๆนะแอดมินบอกเลยว่าอันนี้ง่ายจริงค่ะเพราะว่าช่วยทางธนาคารไทยเครดิตเนี่ยเขาก็ออกแคมเปญมาช่วยสินเชื่อช่วงโควิดนี้ด้วยนะคะ นี่ใครสนใจก็เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้ค่ะ มีรายละเอียดให้อ่านในเว็บไซต์ของธนาคารไทยเครดิตนะหรือว่าไปที่สาขาใกล้ๆค่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับพนักงานประจำนะคะที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปนะสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำค่ะมีสลิปเงินเดือนมี statement นะคะอันนี้ก็ไม่ใช้คนค้ำประกันเหมือนกันเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะส่วนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็น flat rate ค่ะอันนี้ที่รู้ๆกันดอกเบี้ยอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่าเป็นสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะใช้ สลิปเงินเดือนแล้วก็บัญชีเงินฝากเป็นหลักนะคะ ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้ค่ะ ช่วยในช่วงโควิดนี้ที่สำคัญนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ย้ำว่าต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะคะหรือถ้าเกิดติดมีประวัติการชำระไปหมดแล้วอันนี้สามารถใช้ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องรอครบ3ปีก็ได้ค่ะ มีรายละเอียดให้โทรสอบถามได้ค่ะอันนี้คือแคปเบอร์สอบถามรายละเอียดของธนาคารไทยเครดิตกันก่อนได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นรายละเอียดของสินเชื่อค่ะของธนาคารไทยเครดิตนะคะแอดมินย้ำว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีประกอบกิจการมาแล้ว1ปีแล้วก็มีแผงเช่าหรือว่าอยู่ร้านค้าอยู่ในตลาดหรือตึกแถวห้องเช่าที่เป็นของเราเองแล้วก็ ดำเนินกิจการมาแล้ว1ปีนะคะอันนี้ไปขอกู้ได้เลยส่วนจะเต็มวงเงิน 200,000 บาทหรือไม่อันนี้แล้วแต่ธนาคารจะพิจารณาไปนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะก็ถือว่าเป็น การช่วยเหลือเราในช่วงโควิดนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินต้องไปก่อนแล้วอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแอดมินนะคะในช่อง Channel by การรวมไปถึงที่แฟนเพจ Channel by การด้วยนะคะชื่อเดียวกับทางช่องเลยค่ะและที่สำคัญขอฝากอีกหนึ่งช่องค่ะนั่นก็คือชีวิตติดทนายนะคะใครมีปัญหาใครอยากสอบถามกฎหมายเบื้องต้นเข้าไป inbox ถามพี่ทนายได้นะคะเดี๋ยวจะมีทีมพี่ทนายคอยตอบคำถามให้อยู่ทั้งในช่อง Channel เองแล้วก็รวมไปถึงทั้งแฟนเพจของชีวิตติดทนายด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ